คุกของกอบลินปะเนี่ย
ใช่ไอไอพวกแรกเลยที่เราไปเจอตอนที่มัน
When did you start worshipping gods?
เออ
โดนพวกพวกโนมป่า
Did they give your wee
เออ
ลุม
rodent a worm friend
ใช่
อ๋อพวกเนี้ยเหรออ๋อ
too?
ใช่ หนู
หนู
Enough!
หนู
หนูที่เราไปเจอ
You will show the Stone Lord proper respect.
เออนั่นแหละดิ
And you will return to the Guild Hall and do as we have paid you to.
หินหลอด
หินหลอดตายแล้ว
อืม
Of course.
แปร
I only thought...
โอเค
Wait. Flop all you wish, little fish. But Minsc has caught you.
โอ้
On that note, good luck.
โอ้
The job will be done by the time you get to the Guild Hall.
กิลฮอลอุ๊ย
เอา
เออ อะไรวะจาฮิร่ายังไม่ได้
อ่า
ไอ้นั่นมันหนีป่ะน่ะ
คุยเลย
เอออันนี้คือเรายังไม่ได้คุยเออใช่แม่งเอ้ย
โอ้ยเอาว่ะบาดว่ะ
เป็นบาทด้วย ฮะแล้วเราเป็นศัตรูกับมัน
ตอนแรกกูกำลังจะ
เดี๋ยว
ตอนแรกกูกำลังจะบอกว่าขอลำก่อนได้ไหม น่าจะไม่ได้แล้วสินะ
ลำอะไรวะ
<laughs> ขอลำก่อนเนี่ยบัฟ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 ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว
อ๋อ คือกูไม่คิดว่าจะสู้กันด้วยซ้ำเพราะมันเป็นพวกเดียวกันอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
ไอหัวไอไอ Stone Lord อะมันคิดว่าจาคิร่าคนนี้เป็นตัวตัวปลอมเปล่า
เออมันมันคิดว่าของเราอะคือตัวปลอม
อ่ะใช่คิดว่าของเราคือตัวปลอมส่วนไอจาคิร่าเนี่ยตัวจริง ก็คืองั้นเราต้องฆ่าจาคิร่าตัวปลอม ให้มันดูก่อนเออ
ก็ได้ อืม
ถ้าเป็นไปได้กูไม่อยากฆ่า Stone Lord นะเออ
ต้องมิง
โอเพอร์เซนให้หน่อยจ้ะ
Kill him!
อ่ะจัดไปจัดไปแป๊บนึงแป๊บนึง
Way! Please!
โหมิงเลือดแค่ร้อยเดียวเองอ่ะโคตร
เออว่ะ
น้อยจะจะ
โอเพอร์เซนให้หน่อยจ้ะ
ตัวตัวตัวเดียวก็เออตัวเดียวอยู่ละ
เลิศ
โอเค
โอเค ผมไม่ได้ใช้ให้นานมาก เสื้อคลุมแห่งแรงบันดาลใจ
เออเออ
เอาเรื่อง
No better moment.
ตีนี่คนเดียวเลยนะ แต่เดี๋ยวไปอันนี้คือ เปิดไม่ตายไว้อันนี้ปิดเลยนะ
อืมปิดเลย
แล้วแต่นะปิดไปเลย
อืมปิดไปเลย
ก็ก็เปิดตอนที่ตบมิงก็ได้ถ้ามันไม่มีทางเลือกแล้ว
โอเคฮะ
พี่พี่คิดผมขอลองก่อนได้ไหมเข้าตาม
Jaheira! You haven't even...
ได้ได้
จาฮิล่าเจะมีน้องสาวฝาแฝดที่ชั่วร้าย
The night is not like
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
this.
มันเรียกอะไรมากระรอกบินเหรอหรืออะไร
บูอะ
เอ้ก่อนก่อนอันนี้มีใครจับใจความได้ไหมพอดี
ตัวอะไรวะ
stream ผมหลุดผมไปนั่งเปิด stream ใหม่ก็เลยแบบดูช่วงต้นไม่ค่อยทันมันพูดเกี่ยวกับประมาณว่าอะไรกันครับ
มัน จะบอกว่าไง
คือไอ้ภาพไอ้ภาพใน cutscene ที่เป็นหน้าจาฮิล่าคือหน้าจาฮิล่าจริงหรือปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม
อุ้ยเอ้า
อ๋อ อ๋อประมาณว่าจาฮิล่าตัวจริงเนี่ยยังไม่ได้พูดยังไม่ได้เข้าไปคุยอะไรเลยใช่ไหมพี่
อื
โอ้มันใช้
ม
action บวก bonus action
อะไร แล้วมันคุยอะไรกันทำไมเราถึงเข้าสู้เลยอะหรือ
skill ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็เข้าสู้เลยพี่
อู้
อ๋อ
อู้อู
เออ้
เรียบร้อย
ตีรอบละเจ็ดสิบ
ใจฮิล่าไม่นะใจฮิล่าที่ไหนล่ะ
ทีนี้เราก็เปิดการตาย
อาอาการตาย
ทุบทุบมิงหัวแตก
โอ้มันเป็นตัวปลอมนะมึงเห็นไหมนะ
อืมมันดูไม่ออกเลยมันแปลงร่างเป็นปีศาจไปแล้วน่ะไอคนที่มันบัฟอยู่นี่มันคือกำไลแห่งเซนทาริม
เอ๊ะที่ ตัวกูเบลอร์
And I thought
นะ
นี่เพราะอะไรอ่ะ
we were going to be friends.
ใครใช้ใส่กูใช้
skill อะไร
buff ให้กูเหรอมึงเหรอ
ไม่ใช่นะ
โอ้
อ้าวแป๊บนึง
อ้าวโอเค
แป๊บนึงฮะ
โอเควิ่งไปแล้ว
อืมอืมแป๊บนึงหมายถึงเราอะอย่าแอคอย่าเพิ่ง action นะกัน
ไอตัวนั้นอ่ะกูว่าน่าจะมีประเด็น ใช้ buff ให้กูเหรอมึงเหรอ
ไม่ใช่นะ
โอ้
ตอนนี้คือมันยังอ้าว stream ก็ยังติดอยู่นี่หว่าทำไม
ตีแน่เลยว่ามึง อ้าว
ข้อผิดพลาดการส่งข้อมูลมากกว่าหนึ่ง ยู อาร์ แอล
ไอตัวนั้นอ่ะกูว่าน่าจะมีประเด็น
หมายถึงเราอะอย่า อืม
เปิดเบราว์เซอร์อะไรไว้เหรอเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมมันเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อเพราะตอนแรกมันหลุดแล้วผมกดเปิดแบบให้เข้า stream ใหม่มันเลยมันเลยคิดว่าผมมาส่ง stream สองครั้ง
อืม
อือหือโอ้แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะไม่น่ามีอะไรแต่ทำไมมันขึ้นว่าความเสถียรของอินเทอร์เน็ตแย่วะเนี่ยโอ้
หนึ่งร้อยว่ะ
ไม่ควรจะตายไปด้วยซ้ำถ้ามันกิน